ขอบคุณ แม่ครูน้อยนะคะครูน้อย อยู่หน้าบ้านนะคะ ท่านซื้อเกี๊ยวบองของเรา ไปแล้วรอบหนึ่งอร่อยมาก ท่านก็เลยสั่งอีกนะคะรอบนี้ทั้งหมดเลยนะคะของท่านนะคะ ท่านก็จะไปต่างจังหวัดนะคะ ทางปราจีนบุรีนู่นนะคะเนี่ย นี่ค่ะ เพราะว่าญาติๆของท่านบอกว่าอร่อยก็เลยมีงานทางนู้นก็เลยสั่งค่ะสั่งเกี๊ยวบองไปแจกออเดอร์นะคะรัวๆนะคะเกี๊ยวบองของวรดาอร่อยสุกทุกขั้นตอน ทำด้วยตัวของเราเองนะคะไม่ได้ไปซื้อใครมานะคะแบรนด์ของเราเลยนะคะ มาเด้อมาเด้อมาบรรจุเกี๊ยวบองซอยกันเด้อ ขยับเข้ามานั่งนี่ อันนี้มีลิงน้อยมาช่วยด้วยอันนี้อีกลิงตัวหนึ่งมา นั่งนั่ง
อ๋อ
กระเซิงกระเซิงแต่ตีสี่ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยวรดา ก็เลยได้ช่วยงานเลย นั่น ทำอะไรเด็กๆ
แกะบองวรดา
เก็บบองวรดา มีหน้าที่ทำอะไร
ติดสติกเกอร์
ว้า ติดสติกเกอร์กับวิ่งไปกินขนม ใช่ไหม
อ่ะใช่
ยกโชว์หน่อยเป็นยังไงเก็บบองวรดากระปุกแบบไหน เนี่ยกระปุกเท่าไหร่รุ่นนี้25 บาท
25
25 บาทขายถูกๆอร่อยอร่อยทำวันนี้นะคะดูวรดากระเซาะกระเซิงมากเลยค่ะ ออเดอร์นี้จะจัดส่งหมดเลยนะคะเนี่ย ก็เหลือไว้กินนิดหน่อยนะคะเพราะว่า รับไปหมดแล้วเอาทำนี้เท่านี้ไม่ทำเยอะกว่านี้มันเหนื่อย นี่ก็ทำแต่ตีสี่แล้วนะคะนี่ มีเด็กๆมาช่วยก็จะเสร็จเร็วขึ้น นี่ค่ะบรรจุแบบนี้นะคะ แล้วเราก็
ไปดูขอติดบ้าง
มีสติกเกอร์นี้ด้วยนะคะ อันนี้กล่องละ25 บาทนะคะบรรจุ90 กรัมนะคะ
ตั้ง
โอเคค่ะแซ่บ อันนี้เผ็ดน้อยเพราะว่าออเดอร์นี้เอาแต่เผ็ดน้อยอย่างเดียวค่ะ เผ็ดมากไม่เอาเผ็ดน้อยอย่างเดียวนะคะ75 กระป๋องนะคะ ออเดอร์นี้เอาไปแจกเพราะว่าท่านบอกว่าอร่อยนะคะ ทุกอย่าง ตั้ง limit หมดเลยนะคะ ตั้ง limit ทุกอย่างเลยนะคะ เต็มเป๊ะจะไม่ให้ขาดนะคะมีแต่เกินนิดหน่อย มันเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะคะ สุดกระเบียดนิ้วนะคะค่ะ ของก็แพงค่ะกระป๋องก็แพงโอเคนะคะเยี่ยมไหมคะ
เยี่ยม
เยี่ยมยกสติกเกอร์โชว์ด้วย เกิดวรดา แจ่วบองแม่วรดาสกลนครเย้ เย้ เย้มาค่ะพี่น้องมาค่ะวันนี้นะคะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ช่างไม่มาให้ลูกค้าออเดอร์นะคะ ออเดอร์ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ให้ลูกค้าท่านเคยซื้อไปกินท่านชอบนะคะ ท่านก็เลยสั่งออเดอร์ไปแจกนะคะ ทำให้ท่านแบบ สุดๆเลย นี่ค่ะคั่วสุกทุกขั้นตอนแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ต้องคั่วนะคะนี่เห็นไหมคะคั่วไม่ดีจะไหม้ตูดนะคะ ต้องใส่ใจนะคะคั่วก็ต้องเอาลงถึงตูดเลยนะคะโอ้เกือบไปแล้วไง ต้องเอาตูดให้ดีๆนะคะเอาไม่ดีไหม้ตูดโอ้ขมปีเลยอันนี้โอเค นะคะทำใหม่ๆวันนี้นะคะแจ่วบองของวรดานะคะแม่วรดาสกลนครนะคะ อร่อยรัวๆนะคะอร่อยรัวๆค่ะ แล้วก็เอาไปตำไปโขลกนะคะตอนนี้ ไปตำนะคะ ไปตำให้เข้ากันดีๆ แล้วก็ไปคั่วอีกรอบหนึ่งค่ะ น้อยนะคะให้ลูกค้าท่านเคยซื้อไปกินท่านชอบนะคะ ท่านก็เลยสั่งออเดอร์ไปแจกนะคะ ทำให้ท่านแบบ สุดๆเลย คนละแผ่น เพราะว่าสร้างอยู่แล้ว2แผ่นนะคะโฉนด2แผ่นและอีกแผ่นหนึ่งก็เป็นโรงรถเนาะจอดได้3คัน เพราะว่าเป็น โฉนดแยก ส่วนนั้นก็เลยเอามาทำเป็นร้านขายของ นะคะแล้วก็อยู่ด้วยนิดหน่อยนะคะ อยู่เป็นหลักก็ต้องอยู่บ้านใหญ่เหมือนเดิมนะคะคนเราเคยอยู่ตรงไหนเคยนอนตรงไหนก็นอนตรงนั้น อาจจะเป็นที่สำรองกันไป อันนี้หลังจากที่เราโขลกเรียบร้อยแล้วนะคะเราผสมเราโขลกนะคะ โขลกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้แหละค่ะ อร่อยค่ะของวรดาสุกทุกขั้นตอนนะคะ ช่วงนี้ก็ไปฝากเพื่อนขายไม่ใช่ไปฝากหรอกค่ะไปส่งให้เขาขาย อยู่ตลาดก็มีลูกค้าซื้อแต่ไม่เหมือนเราค่ะ เพราะเขาซื้อไปเนาะแต่เราทั้งซื้อทั้งแจกลูกค้ามาซื้อผ้าคามก็แจก เดี๋ยววรดาเสร็จนะคะ เสร็จจากการที่ทำร้านแล้วเวลาวรดาเอาขึ้นร้านนะคะอาจจะอยู่บ้านอาจจะมีตู้เย็นเล็กๆสักใบหนึ่งเอาไว้ นะคะสัก2ประตูก็พอ เผื่อเราใส่ของเย็นเผื่อใส่ของขายจุกจิกบางทีมันขายแต่ผ้ามันก็เงียบเนาะ เงียบเรานั่งอยู่ว่างๆก็ อาจจะมีของตู้แช่ด้วยสักใบต้องดูงบประมาณค่ะวรดางบน้อยค่ะทำตามแรงนะคะ ทำแรงของตัวเองค่ะ อันนี้กำลังเดือดบุบๆนะคะตอนนี้ มา ที่จะทำร้านวรดาผ้าคามนะคะนี้นะคะ พาท่านมาชม อันนี้ที่วรดาเอามาทำเป็นร้านนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นร้านนะคะ เป็นร้านเดี๋ยวจะรื้อรั้วออกนะคะ ตรงนี้นะคะ รื้อรั้วออกเนื้อที่ตรงนี้10 เมตรนะคะ ทำ10 เมตรนะคะ ตรงนี้ อันนี้เป็นฝั่งบ้านนะคะ นี่บ้านวรดาหลังเล็กๆนะคะยาวไปนู่นสุดนู่นแหละค่ะ นะรถก็เอาจอดไว้คันเดียว เพราะว่ามันคับแคบช่าง ก็เอาไปฝากไว้บ้านน้องชายอุดิตเซอร์วิสนะคะ อันนี้คือฝั่งบ้านของวรดานะคะ เป็นตึกต่ำค่ะบ้านชั้นเดียวเนาะ อันนี้ก็ทางตึกต่ำ ทำแบบ safe safe ค่ะ เงินก็ต้นทุนน้อยเนาะทำไปอีกอย่างเราก็มีของเก่าด้วย เห็นไหมคะเนี่ย โครงหลังคาสีแดงนี่คืออันเก่าค่ะ เป็นกรงหมาแล้วก็ที่จอดรถนะคะ อันนี้ทำใหม่ค่ะ สีขาวนะคะ สีขาวทำใหม่ นี่เป็นอันใหม่นะคะ อันนี้ข้างบ้านก็เหลือไว้เผื่อจอดรถได้นะคะคันนี้ นี่ค่ะเหลือไว้3 เมตรครึ่งนะคะ ด้านหน้าบ้านก็เหลือไว้เมตร20เมตร30ด้านในห้องนี้วรดาทำเพียงเมตร5 เมตรนะคะนี่ค่ะกว้าง5 เมตรนะคะนี่ จะติดกระจกครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งก็เป็นบานเลื่อนค่ะบานเลื่อนอันเก่ามาจากตลาดเนาะ เพราะว่ามันมี2ชั้นให้เขาที่เซ้งไป1ชั้นแล้วเอามา นี่ค่ะเห็นไหมคะข้างบนก็ เชื่อมต่อกันนะคะให้มัน นี้ พอเราอยู่ได้ก็มาทำอันนี้นะคะ ทำเล็กๆนะคะทำหน้าต่างนะคะ นี่ค่ะหน้าต่างเลื่อนน้อยเอาไว้มองดูนะคะว่าคนไปคนมาฝั่งนั้นไหม มากั้นตรงนี้อันนี้เป็นครัวเล็กๆนะคะตรงนี้ เป็นครัวด้านหลังเล็กๆอันนี้ก็แกกั้นนะคะกั้นออกมา ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนแบบกลางวันอะไรประมาณนี้นะคะก็จะให้ช่างก่อทึบขึ้นมานะคะ ทึบขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะตอนแรกว่าจะไม่ทำห้องน้ำลูกก็บอกว่าโอ๊ยแม่ทำหลายที่แต่ก็มันจำเป็นเพราะว่าเราอยู่บ้านคนเดียวเนาะเกิดปวดท้องมาจะวิ่งเข้าบ้านใหญ่เหรอ บ้านใหญ่ก็มี2ห้องน้ำค่ะคนละฝั่งค่ะฝั่ง ก็เลยจำเป็นต้องทำเพราะว่าอนาคตอาจจะไปขอบ้านเลขที่เนาะถ้ามันมีห้องน้ำนี่ค่ะแล้วก็ฝั่งนี้ก็เหลือไว้เยอะเลยนะคะ จริงๆใจอยากเอาแบบว่า อีกสัก1.20 เมตรแต่คิดไปคิดมาแล้วมันใช้เนื้อที่น้อยเราจะกั้นนะคะ เราจะกั้นตรงนี้อยู่แล้วนะคะตรงนี้ผนังตรงนี้ก็จะกั้นนะคะเป็นประตูเก็บของค่ะเพราะว่าตรงนี้ทางออกเนาะ อันนี้ทางออกค่ะทางออกตรงนี้นะคะทางออกมาห้องน้ำใช่ไหมคะเราก็จะมาเป็นห้องน้ำตรงนี้เนาะห้องน้ำก็จะวนวนวนไปงั้นปิดทึบเลยค่ะ ตรงนี้เราก็เข้าเป็นห้องขายของเนาะก็จะแบ่งกันไปแบบนั้นค่ะอันนี้เราก็จะบางทีเนาะเกิดว่าผ้ามันขายไปขายมามันไม่ work เราอยาก อะไรล่ะเราอยากเปลี่ยนแปลงหรือเราอยากทำอย่างอื่นนะคะเราก็ทำได้เราสามารถขายเบ็ดเตล็ดหรือสามารถเอาถังน้ำแข็งมาตั้งตรงนี้ได้ สามารถซื้อผักมามัดขายได้นะคะคนเรามันอยู่ที่ความ ที่ว่าเราอยากทำอะไรบ้าง นี่ค่ะหรือค่ำมาตอนเย็นคนปั่นไปปั่นมาอยากเอาลูกชิ้นมาปิ้งก็ทำได้ปิ้งข้าวจี่ก็ทำได้ประมาณนะคะ นี่ค่ะข้างนี้เป็นใหม่หมดเลยนะคะ เราก็เงินไม่เยอะเนาะก็จะทำค่อยๆไปถ้ายังไม่มีปู ที่แบบเพดานก็จะไม่ทำค่ะเพราะว่างบน้อยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะงบน้อยจริงๆแล้ววรดาอยากได้กระจกทั้งสองด้านแต่ไม่มีงบค่ะก็ทำ ด้านหนึ่งนะคะด้านหนึ่งก็ยังสั่งทำก็10,000 กว่าบาทแล้วค่ะกระจกฝั่งนี้ก็จะใช้ แบบว่า ประตูดึงค่ะที่เราเอามาจากตลาดนะคะอันนี้วันนี้ช่างไม่มาเนาะ ช่างไม่มาเราก็เลยมีโอกาส ทำเกี่ยวบองด้วยนะคะเดี๋ยวไป เกี่ยวบองต่อนะคะนี่ค่ะจะเปิดประตูแบบนี้นะพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ของเอามากองจนเทิกไว้นี้เลยนะคะ สินค้าเราก็มีนะคะ ท่านใดสนใจเอาก็ได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้มาเกี่ยวบองพอดีให้หลานชายขลนไว้รอ คนเอาน้ำลงอีกไหมหรือเหมือนเดิม
ครับ
น้ำนี่
ไม่
ทำไมมันเยอะ นี่นะคะ อันนี้เป็นไม่เผ็ดมากนะคะ นี่เผ็ดน้อย เพราะว่าท่านกินเผ็ดไม่ได้ก็เลย ระดับนี้นะคะ แต่อันนี้ก็ยังเผ็ดอยู่นะคะ สำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดนะ แต่เราก็เอาจืดมากมันก็ไม่เข้ารสชาตินะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดอยากอุดหนุนสินค้าวรดาก็เชิญนะคะ เราก็มีเหมือนเดิมค่ะ เราก็มีเหมือนเดิม พวกเสื้อผ้าคามก็มีอยู่ในห้องนะคะ ท่านใดสนใจอยากช่วยเหลือ อุดหนุนวรดาก็ขอบพระคุณทุกคนนะคะ ทุกอย่างก็ใช้งบประมาณของวรดาก็อยู่กับลูกๆค่ะ ก็ตัวช่วยน้อยนะคะ ก็ นะคะ เดี๋ยวมันอันนี้เราก็จะแพ็คส่งให้ลูกค้านะคะ อันนี้เอาในกระมังนี่คือลูกค้าเอาหมดแล้วนะคะ หมดแล้วเราก็จะไปบรรจุกระป๋องให้ท่านนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาอุดหนุนนะคะ ขอบคุณคุณจริงๆทุกท่านนะคะ ที่น่ารักของวรดาทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์วรดาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ